สวัสดีครับท่านผู้ฟัง สามก๊ก story วันนี้จะนำเสนอเรื่องราวของ เตงงายกับจงโฮย สองคนนี้คือขุนศึกรุ่นใหม่ของวุยก๊กที่ถูกปลุกปั้นมาโดยสุมาอี้นะครับเรียกง่ายๆว่าเป็นเด็กปั้นของสุมาอี้ก็ได้ เนื้อหาในคลิปนี้จะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะครับเพียงแต่จะเกริ่นนำให้รู้จักตัวละครพอหอมปากหอมคอเท่านั้นส่วนข้อมูลแบบละเอียดนั้นเนี่ยจะขอแยกทำเป็นรายคลิปรายคนก็แล้วกันนะครับ อ่ะโอเค เนื้อหาของคลิปนี้เนี่ยมันจะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่สุมาอี้ก่อรัฐประหารนั่นแหละแล้วก็แฮหัวป๋าหนีมาสวามิภักดิ์กับเกียงอุย แฮหัวป๋าพาทหารจำนวนน้อยนิดที่เหลือรอดของตนเนี่ยเดินทางมาถึงบริเวณด่านของเมืองฮันตง เมื่อถึงบริเวณหน้าด่านชายแดนแล้วเนี่ย แฮหัวป๋าก็สั่งการให้ทหารของตนเนี่ยแหละครับเข้าไปแจ้งความจำนงแก่นายด่านว่าตนเองนั่นเนี่ยชื่อว่าแฮหัวป๋า จะพาทหารเข้ามาสวามิภักดิ์อยู่กับเกียงอุย ซึ่งเมื่อนายด่านได้รับทราบข้อมูลแล้วเนี่ยก็ได้นำความเรื่องนี้เนี่ยไปแจ้งให้กับเกียงอุยทราบ พอเกียงอุยรู้เรื่องเข้าเนี่ยก็ทั้งตกใจแล้วก็สงสัยนะเพราะว่าอยู่ดีๆแฮหัวป๋าผู้เป็นแม่ทัพแล้วก็เป็นญาติสนิทของพระเจ้าโจฮองเนี่ยเหตุไฉนทำไมถึงจะมายอมสวามิภักดิ์เข้าด้วยกับตนเอง เพื่อความไม่ประมาทเนี่ยเกียงอุยก็จึงได้สั่งให้ทหารเนี่ยออกไปสืบข่าวคราวดูว่าตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในเมืองลกเอียง ไม่นานสายข่าวก็เข้ามารายงานนะครับว่าในตอนนี้ที่เมืองลกเอียงนั่นเนี่ย สุมาอี้ได้ทำการก่อการรัฐประหารยึดอำนาจจากโจซองพร้อมได้สั่งประหารเชื้อสายสกุลโจเนี่ยจนแทบจะหมดสิ้น แฮหัวป๋าต่อสู้ขัดขืนแต่ทว่าไม่อาจที่จะเอาชนะได้ก็จึงได้หนีมาลี้ภัย เมื่อเกียงอุยได้ทราบรายละเอียดทุกอย่างครบถ้วนถูกต้องแล้วเนี่ยก็จึงได้ออกไปรับแฮหัวป๋านะครับเออออกไปต้อนรับตามธรรมเนียมนะเพราะว่าแฮหัวป๋าก็ไม่ใช่ทหารเลวธรรมดาทั่วไปแต่อย่างใด เป็นถึงแม่ทัพนอกจากนี้ยังเป็นเชื้อพระวงศ์ดังนั้นเกียงอุยก็จึงได้ให้เกียรติโดยการออกไปต้อนรับโดยตนเอง ทางด้านแฮหัวป๋าเมื่อเห็นว่าเกียงอุยเดินออกมาต้อนรับเนี่ยก็รีบวิ่งตรงดิ่งเข้าไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็คุกเข่าคำนับกอดขาเกียงอุยแล้วก็ร้องไห้ด้วยความเจ็บแค้น เกียงอุยที่ได้เห็นอาการของแฮหัวป๋าเนี่ยก็จึงได้เข้าไปก้มประคองให้แฮหัวป๋าลุกขึ้นพร้อมกับได้พูดออกไปว่าใจเย็นๆก่อนค่อยๆพูดค่อยๆจากัน แฮหัวป๋าก็จึงได้เล่าสาเหตุที่ตนได้เดินทางมาครั้งนี้โดยบอกว่าในเมืองโลกเอียงนั้นสุมาอี้ได้ก่อการรัฐประหารยึดอำนาจ แล้วก็กำจัดขุนนางสายสกุลโจและสกุลแฮหัวจนเกือบจะหมดสิ้น ตนเองก็จึงต้องหนีมาพึ่งใบบุญของพระเจ้าเล่าเสี้ยน เมื่อเกียงอุยได้ฟังคำพูดของแฮหัวป๋าแล้วเนี่ยมันก็ตรงกับคำที่สายข่าวได้รายงานเข้ามาพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่น่าจะใช่กลอุบายของสุมาอี้แต่อย่างใดก็จึงได้ตอบรับคำขอของแฮหัวป๋านะครับรับแฮหัวป๋าเนี่ยเข้ามาเป็นพวก ว่าแล้วเกียงอุยก็จึงได้พาแฮหัวป๋าเนี่ยเข้าไปในเมืองฮันตงพร้อมกับสั่งให้คนรับใช้เนี่ยเตรียมข้าวปลาอาหารเพื่อที่จะมาเลี้ยงรับรองแฮหัวป๋า ซึ่งในระหว่างที่กำลังกินข้าวกินปลาอยู่นั่นเนี่ยเกียงอุยก็ได้ถามออกไปว่า บัดนี้สุมาอี้ได้ครองอำนาจเป็นใหญ่ในเมืองลกเอียงแล้ว ยังมีความคิดที่จะยกกองทัพมารุกรานเมืองเสฉวนและเมืองกังตังอยู่อีกหรือไม่ แฮหัวป๋าก็จึงได้ตอบกลับมาว่า ไอ้กบฏเฒ่าสุมาอี้ ตอนนี้ก็ยังคงสารวนอยู่กับการกระชับอำนาจในเมืองลกเอียงและหัวเมืองทั้งปวงให้มั่นคงซึ่งต้องใช้เวลาอยู่อีกพักใหญ่ถึงจะเรียบร้อย ดังนั้นในห้วงเวลานี้ ไอ้กบฏเฒ่าสุมาอี้น่าจะยังไม่มีความคิดที่จะยกกองทัพไปบุกจ๊กก๊กหรืองอกก เกียงอุยเมื่อได้ยินเช่นนั้นนี่ก็หัวเราะออกมานะครับพร้อมกับพูดออกมาว่าเออก็ดีเหมือนกัน แต่ทว่าในตอนนั้นแฮหัวป๋า หันมาบอกกับเกียงอุยด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดว่า ท่านแม่ทัพใหญ่อย่าได้วางใจไป ด้วยไม่กี่ปีมานี่เนี่ย ได้ปรากฏยอดอัจฉริยะรุ่นใหม่เกิดขึ้นในแผ่นดินวุยก๊ก มีความรู้ความสามารถเฉลียวฉลาดหลักแหลมในการสงครามยิ่งนัก หากวันข้างหน้าสุมาอี้ให้สองอัจฉริยะนี้เข้ารับตำแหน่งสำคัญในทางการทหารแล้ว เมืองกังตังและเมืองเสฉวน คงจะไม่ปลอดภัย เกียงอุยที่ได้ยินดังนั้นนี่ก็ถึงกับตกตะลึงตาเหลือกนะครับพร้อมกับหันมาถามแฮหัวป๋าว่า สองคนเลยเหรอ แล้วไอ้อัจฉริยะสองคนที่ท่านว่านี่เนี่ยมีชื่อเสียงเรียงนามว่าเช่นไรข้ารู้จักหรือไม่ แฮหัวป๋าก็จึงได้เริ่มอธิบายนะครับโดยบอกว่า คนแรกนั่นเนี่ยชื่อว่าจงโฮย เป็นบุตรของจงฮิวชาวเมืองเองจิ๋ว มีพี่ชายคนหนึ่งชื่อว่าจงฮัก เมื่อตอนอายุได้เจ็ดขวบบิดาได้พาไปเข้าเฝ้าพระเจ้าโจผี จงฮักผู้พี่มีอายุแก่กว่าจงโฮยอยู่ปีหนึ่ง ครั้นอยู่ต่อหน้าพระที่นั่งก็เกรงกลัวตัวสั่นจนเหงื่อไหลท่วมกาย พระเจ้าโจผีที่เห็นเช่นนั้นก็จึงได้รับสั่งถามว่าเหตุไฉนทำไมเหงื่อถึงได้ไหลท่วมใบหน้าเช่นนี้ จงฮักจึงได้กราบทูลว่า เมื่อได้อยู่ต่อหน้าผู้มีบุญญาธิการก็ตกใจ เหงื่อก็จึงได้ไหลท่วมกาย จากนั้นพระเจ้าโจผีก็จึงหันไปถามกับจงโฮยผู้น้องว่า แล้วตัวเจ้าล่ะ เหตุไฉนจึงไม่ตกใจเหงื่อไหลเหมือนพี่ชาย จงโฮยก็จึงได้ตอบไหวพริบปฏิภาณ บอกไปว่า ข้าพระองค์ก็หวาดกลัวตกใจจนเหงื่อไม่กล้าไหลออกมาจากร่างกาย พระเจ้าโจผีได้ฟังดังนั้นนี่ก็พอพระทัยนะครับเห็นว่าจงโฮยเด็กน้อยคนนี้เป็นผู้มีปฏิภาณไหวพริบดีก็จึงได้พระราชทานรางวัลให้ ครั้นจงโฮยเติบโตขึ้นเนี่ยก็ได้ร่ำเรียนตำราพิชัยสงครามยุทธศาสตร์ยุทธวิธี การยุทธทั้งปวงอย่างช่ำชองลึกซึ้ง ต่อมาได้เข้ารับราชการทหารความสามารถก็เริ่มเด่นชัดขึ้นจนไปเตะตาสุมาอี้ สุมาอี้ที่เห็นแววความสามารถของจงโฮยก็จึงได้กล่าวชื่นชมพร้อมกับเลื่อนตำแหน่งให้ แฮหัวป๋าก็ได้พรรณนาเรื่องราวของจงโฮยเนี่ยออกมาเป็นช็อตออกมาเป็นฉากนะครับได้สังเกตเห็นว่าในตอนนี้นี่เกียงอุยนิ่งฟังด้วยความสนใจ ก็จึงได้เล่าต่อนะครับโดยบอกว่า คนที่สองนั่นเนี่ยชื่อว่าเตงงาย เป็นชาวเมืองงีเอียง บิดาตายตั้งแต่น้อย มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นแม่ทัพใหญ่ ในช่วงวัยหนุ่มมักจะเดินเที่ยวเล่นไปตามสถานที่ต่างๆเมื่อเห็นภูเขาสูงหรือบึงใหญ่ก็จะหยุดนิ่งเพ่งมองแล้วก็จินตนาการ สมมุติว่าตนเป็นแม่ทัพ เมื่อเดินทางมาถึงบริเวณที่แห่งนี้จะตั้งทัพหรือตั้งค่ายได้หรือไม่ สถานที่ใดเหมาะสมจะเป็นที่ตั้งคลังเสบียงสถานที่ใดเหมาะที่จะวางกำลังไว้ดักซุ่มซ่อนโจมตี ผู้คนผู้ที่ได้พบเห็นพฤติการของเตงงายที่นิ่งเงียบเช่นนั้นเนี่ยก็ต่างพากันหัวเราะเยาะในพฤติการที่แปลกประหลาด แต่ทว่าสุมาอี้นั่นเนี่ยต่างจากคนพวกนั้น สุมาอี้ได้มองเห็นความสามารถของเตงงายอีกทั้งยังรู้สึกถึงในสติปัญญาก็จึงได้สนับสนุนเตงงายโดยรับไว้ให้ดำรงตำแหน่งเป็นเสนาธิการในกองทัพของตนเอง เตงงายแม้ว่าจะพูดจาติดอ่างอยู่บ้างแต่ทว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาในการทำงานแต่อย่างใด หลังจากที่แฮหัวป๋าได้บรรยายเรื่องราวของอัจฉริยะทั้งสองคนเนี่ย ก็จึงได้พูดย้ำนะครับโดยบอกกับเกียงอุยไปว่า ในการสงครามเบื้องหน้านั้นเนี่ยท่านแม่ทัพใหญ่จำต้องระมัดระวังสองคนนี้ให้จงดี เกียงอุยได้ฟังดังนั้นเนี่ยก็หัวเราะนะครับพร้อมกับได้พูดออกไปว่า ถึงพวกมันทั้งสองคนจะอัจฉริยะสักปานไหนก็ยังเป็นเพียงแค่เด็กน้อย จะเกรงกลัวไปทำไม หลังจากที่เกียงอุยได้กินข้าวกับแฮหัวป๋าจนอิ่มหนำสำราญแล้วเนี่ย ก็ได้จัดแจงที่พักให้กับแฮหัวป๋านะครับ หลังจากนั้นอีก สี่ห้า วันเกียงอุยก็จึงได้พาแฮหัวป๋าเนี่ยเดินทางเข้าไปที่เมืองเสฉวน แล้วก็เข้าไปเข้าเฝ้าพระเจ้าเล่าเสี้ยน กราบทูลว่าบัดนี้เนี่ยสุมาอี้ได้ก่อการรัฐประหารยึดอำนาจในเมืองลกเอียงแล้ว นอกจากนี้เนี่ยยังกำจัดขุนนางสายสกุลโจและก็สกุลแฮหัวทั้งทหารและพลเรือนจนเกือบจะหมดสิ้นแล้วแฮหัวป๋าจึงได้หนีมาที่เมืองเสฉวนเพื่อมาสวามิภักดิ์พึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระองค์ แฮหัวป๋าคนนี้หนีร้อนมาพึ่งเย็นอีกทั้งยังเป็นคนที่มีความสามารถจึงควรที่จะรับไว้ นอกจากนี้นี่เกียงอุยยังได้กราบทูลต่ออีกว่าในตอนนี้สถานการณ์ของเมืองลกเอียงดินแดนวุยก๊กนั้น ยังคงไม่สงบมีการแข่งแย่งชิงดี พระเจ้าโจฮองเองก็ยังทรงพระเยาว์ บัดนี้สุมาอี้มีอำนาจเด็ดขาดในวัง เห็นคิดจะชิงเอาราชสมบัติเป็นอย่างแน่นอน แผ่นดินวุยก๊กก็คงจะร่วงโรยใกล้จะดับสูญ เป็นโอกาสอันดีที่พวกเราจะยกกองทัพไปปราบวุยก๊กสืบสานปณิธานของพระเจ้าเล่าปีและมหาอุปราชจูกัดเหลียงให้สำเร็จบรรลุผล ระหว่างที่พระเจ้าเล่าเสี้ยนกำลังครุ่นคิดพิจารณาอยู่นั่นเนี่ย ราชเลขาธิการนะครับก็ได้กราบทูลว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี่เนี่ย แผ่นดินจ๊กก๊กของเราก็สุขสงบราษฎรได้รับความสุขเป็นอันมากเรื่องการศึกสงครามควรที่จะงดไว้ก่อน เกียงอุยก็จึงได้พูดแย้งว่า บัดนี้เนี่ยแผ่นดินก็ว่างการศึกมาช้านานแล้ว เมืองเสฉวนและฮันตงก็ได้ส่องสุมผู้คนและเสบียงอาหารเป็นอันมาก ราชการภายในก็มีระบบมั่นคงตอนนี้จ๊กก๊กของเราแข็งแกร่งเพียงพอแล้ว ถือโอกาสอันดีที่วุยก๊กกำลังระส่ำระสายควรจะใช้โอกาสนี้ยกทัพไปปราบปรามให้ราบคาบ พระเจ้าเล่าเสี้ยนเห็นว่าเกียงอุยนั่นเนี่ยยืนยันในพระราชปณิธานของพระเจ้าเล่าปี ก็จึงได้อนุญาตให้เกียงอุยเนี่ยยกทัพไปปราบวุยก๊ก อ่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าเนื้อหาจะค่อนข้างสั้นแต่ทว่ามันก็เป็นตอนที่ได้เปิดตัวให้รู้จักกับตัวละครใหม่ที่ชื่อว่าจงโฮยกับเตงงาย สองคนนี้มีบทบาทสำคัญมากในช่วงยุคหลังหากยุคแรกเป็นการประชันปัญญาระหว่างคงเบ้งกับสุมาอี้ผู้เป็นอาจารย์แล้ว ในช่วงยุคหลังก็จะเป็นการประชันปัญญาระหว่างเกียงอุยกับเตงงายผู้เป็นศิษย์โดยมีจงโฮยเข้ามาสอดแทรก ซึ่งก็ต้องบอกว่าการประชันปัญญาระหว่างสองคนสามคนนี้เนี่ย ก็มีการชิงไหวชิงพริบนะครับเฉือนกันไปเฉือนกันมา เกียงอุยยกทัพไปบุกวุยก๊กเนี่ยถึงแปดครั้งเลยทีเดียวซึ่งมากกว่าสมัยที่คงเบ้งยังมีชีวิตอยู่ในศึกบุกวุยก๊กทั้งแปดครั้งของเกียงอุยเนี่ยก็ต้องบอกว่าสนุกสนานน่าติดตามไม่แพ้ยุคของคงเบ้งรบกับสุมาอี้เลยทีเดียวแต่ถ้าว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยกลับไม่ค่อยจะสนใจแล้วล่ะ ขนาดซีรีส์หรือว่าละครโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นฉบับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หรือปี สองพันสิบ เนื้อหาหลังจากที่คงเบ่งได้ตายไปแล้วเนี่ย มีการรวบรัดตัดตอนให้สั้นลงทำให้รายละเอียดในส่วนที่เกียงอุยยกทัพไปบุกวุยก๊กทั้งแปดครั้งเนี่ยไม่ครบถ้วนตรงนี้ก็คงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผู้ที่เคยอ่านสามก๊กหรือดูสามก๊กเนี่ยไม่รู้ข้อมูลในส่วนนี้ และผมก็เชื่อว่าผู้คนเกินครึ่งเนี่ย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจุดจบของนิยายสามก๊กหรือวรรณกรรมเนี่ย ใครเป็นฝ่ายชนะจากเหตุผลนี้เนี่ยก็เลยมีแผนว่าจะทำเรื่องราวของเกียงอุย ประวัติตั้งแต่ต้น จนจบ ตลอดจนการยกทัพไปบุกวุยก๊กทั้งแปดครั้ง นำมาเล่าเป็นฉากเป็นตอนเป็นตอนไปเล่าไปจนถึงวาระสุดท้ายของเกียงอุยโดยจะมีเรื่องของเตงงายกับจงโฮยเนี่ยเข้ามาเสริม ดังนั้นก็โปรดอดใจรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะทยอยทยอยทำมาทีละตอนเนาะ เอออ่ะเดี๋ยวเสริมนิดนึง หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม แฮหัวป๋าที่ได้มาสวามิภักดิ์อยู่กับพระเจ้าเล่าเสี้ยนแล้วเนี่ยเหตุไฉนพระเจ้าเล่าเสี้ยนถึงยินยอมรับแฮหัวป๋าเข้ามาเป็นพวกได้ง่ายจัง คือมีนิยายสามก๊กเนี่ยบางฉบับได้ให้เหตุผลว่า แฮหัวป๋านั้นเนี่ย มีน้องสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่าแฮหัวซี นางแฮหัวซีคนนี้เนี่ยถูกเตียวหุยลักพาตัวไปนะครับ เตียวหุยคนที่ว่าก็คือเตียวหุยซึ่งเป็นพี่น้องรวมสาบานของกวนอูกับเล่าปีนั่นแหละ การลักพาตัวนางแฮหัวซีของเตียวหุยในครั้งนี้ก็มีจุดประสงค์เพื่อเอาไปทำเมียนี่แหละครับซึ่งในท้ายที่สุดก็ได้ให้กำเนิดบุตรสาวชื่อว่านางเตียวซี เมื่อนางเตียวซีอายุได้สิบเจ็ดปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นสาวงามคนหนึ่งและก็มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดขงเบ้งซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเป็นอัครมหาเสนาบดีเห็นว่าบัดนี้พระเจ้าเล่าเสี้ยนก็ได้ขึ้นครองราชย์แล้ว และก็ยังโสดอยู่ ก็จึงได้จับคู่นะครับเอานางเตียวซีคนนี้แหละให้มาเป็นเมียของพระเจ้าเล่าเสี้ยน ต่อมาก็จึงได้เรียกว่าเตียวฮองเฮา ดังนั้นหากนับญาติกันแล้วเนี่ย นางเตียวซีหรือว่าเตียวฮองเฮาเนี่ย ก็จึงเป็นหลานของแฮหัวป๋านะครับ และเมื่อพระเจ้าเล่าเสี้ยนหรืออาเต้าเนี่ยมาได้กับนางเตียวซีแล้ว ก็จึงมีฐานะเป็นหลานเขยของแฮหัวป๋า แฮหัวป๋าก็จึงถือเป็นพระญาติของพระเจ้าเล่าเสี้ยน และเมื่อเป็นญาติกันแล้วพระเจ้าเล่าเสี้ยนก็จึงได้รับแฮหัวป๋าเข้าเป็นพวก เนื้อหาในส่วนนี้ต้องย้ำนะครับว่าเป็นเนื้อหาในฉบับนิยายบางฉบับเออซึ่งมันบรรยายไว้เป็นเหมือนกัน บางฉบับก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกัน บางฉบับก็บอกว่าเป็นพี่น้องของแฮหัวป๋าบางฉบับก็บอกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติกันอะไรประมาณนี้ ดังนั้นก็ฟังเอาเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันครับเอออย่าไปจับผิดอย่าไปหาข้อเท็จจริงอะไรให้มันเกิดความเครียดก็แล้วกัน ซึ่งถ้าหากอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับข้อเท็จจริงเนี่ยก็ต้องไปศึกษาเกี่ยวกับเอกสารทางประวัติศาสตร์นู่นแหละครับเพราะว่าในฉบับนิยายกับฉบับประวัติศาสตร์นั่นเนี่ยเนื้อหาบางส่วนเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง บางเรื่องเนี่ยในประวัติศาสตร์ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยก็มี เช่นนี้แล้วหากเราจะนำเรื่องของนิยายกับประวัติศาสตร์มาถกมาเถียงกันในเรื่องเดียวกันเนี่ยมันก็คงไม่จบ จะทำให้เครียดซะเปล่าๆเนาะดังนั้นก็แยกแล้วกันว่าอันไหนเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อันไหนเป็นเรื่องในนิยายนะครับ <laughs> ก็อย่างว่าแหละนิยาย ถูกแต่งมาเพื่อสร้างความบันเทิงสนุกสนานเออบางเรื่องก็เกินจริงบางเรื่องก็โม้ เช่นนั้นแล้วก็ทำตามวัตถุประสงค์ของผู้แต่งนั่นแหละครับเพื่อความบันเทิงเนาะโอเค ครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆอย่างว่านั่นแหละเนาะมาถึงช่วงท้ายแล้วก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ หรือแชร์ไปตามช่องทางต่างๆนะเออใครอยากจะคอมเมนต์พูดคุยยังไงก็หรืออยากได้ตัวละครอยากได้เรื่องไหนยังไงก็อ่ะพิมพ์มาได้นะครับ เออตันหลิมเออมีคนขอมานะ <laughs> ลืมทำอ่ะนอกจากนี้ยังมีโลซกแล้วก็เตียวเลี้ยวโอ้ยเยอะแยะหลายตัวเหลือเกินเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยทยอยทยอยทำไปเนาะยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะดังนั้นจึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ